อ่ะวันนี้มีเวลาคุยสิบนาทีเนาะ ระหว่างไปรับน้องสมายเนาะเดี๋ยวตู่กำลังจะขับรถไปรับลูก วันนี้ตู่มีเรื่องจะมาแชร์ประสบการณ์ไม่ใช่แชร์ประสบการณ์แล้วแหละก็คือเจอกับตัวเองอีกละ วัน เรื่องอะไรนะเน็ตเน็ตบ้านเนาะเน็ตบ้านเพื่อนๆมีเน็ตบ้านกันใช่ไหมที่บ้านตู่เน็ตที่บ้านจะเป็นชื่อของพ่อแต่ แต่ตู่จะเล่าให้ฟังว่า จริงๆตู่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าตัวตอนเนี้ยติดค้างเน็ตทรูอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ห้าพัน กว่าบาทนี่มาจากมาจากอะไรก็คือ ครั้งแรกอะ วันนั้นอะที่ตู่รู้ก็เพราะว่าวันนั้นเราไปติดต่อศูนย์ศูนย์ทรูใช่ไหม ติดต่อศูนย์ทรูเพราะว่า เพราะว่า เอ่อเราจะไปเปลี่ยนเบอร์เบอร์ เบอร์ มือถือแหละคือจะไปเปลี่ยนเป็นรายเดือนเนาะของเบอร์ที่เราของของแฟนเราอะ คือรักษาสิทธิ์ไว้ให้เขาเนาะแล้วก็ จะไปเปลี่ยนเป็นรายเดือนเพราะว่าเบอร์ที่มันเติมเงินมันเป็นเบอร์ เบอร์เก่ามากใช้มานานแล้วแหละ เออแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นรายเดือนเพราะว่า เน็ตอะเวลาเติมไปแล้วมันก็ อยากจะรักษาเบอร์ไว้อย่างนั้นเถอะเนาะเราก็เลยเข้าไปที่ศูนย์ทรู ทีนี้แฟน มันติดแบ็คลิสต์หมายความว่าแบบ คือใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยใช้ไม่ได้ มีประวัติมีค้างค่าใช้จ่ายเราก็เลยบอกเอองั้นเป็นอะไรเงี้ยเอาของเราก็ได้ชื่อเราก็ได้แบบ เพราะว่าจะได้เออจบจบไปอย่างเงี้ย เอาเบอร์เป็นเบอร์เราลงทะเบียนก็ได้เป็นรายเดือนเนาะ พอเอาเลขบัตรประชาชนเราคีย์เข้าไปปุ๊บมันขึ้นในระบบว่าคุณมียอดคงค้างอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท อืมเอาเราก็ถามว่าเอาแล้วเป็นเป็นเบอร์อะไรไม่เคยใช้ไม่ไม่เคยใช้รายเดือนของทรูอะไรเงี้ยเขาก็ให้เบอร์มาตื้อตื้อตื้อเบอร์แปดเก้าอะไรสักอย่างท้ายนะลงท้ายด้วยแปดแปดเก้ามันจะเป็นเน็ตบ้านนะพี่อะไรเงี้ย เน็ตบ้านนะพี่เออไม่เคยติดเน็ตบ้าน ของทรูอ่ะที่บ้านเราอ่ะที่บ้านที่ตู่อยู่ทุกวันเนี้ย เออก็เป็นเป็นบ้านเลขที่ บ้าน ของเน็ตที่บ้านจะเป็นชื่อพ่อเนาะเป็นรายเดือนแหละเป็นชื่อพ่อสมัยก่อนอะตอนที่ตู่มาอยู่พะเยาใหม่ๆอ่ะมันเป็นเอ่อทีบอร์ดแบนอะไรสักอย่างของของ ที่บ้านอะนะแล้วก็มีน้องเราอ่ะมาเสนอ มาชวนทำว่าเออเปลี่ยนไหมเป็นของทรูอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเปลี่ยน ก็เปลี่ยนตั้งแต่นั้นมาเลยนะใช่ตั้งแต่ปีนานแล้วแหละตั้งแต่ปีห้าเจ็ดห้าแปดอะ ประมาณนั้นแหละแต่แต่ไม่ได้เปิดเป็นเบอร์ของตู่เพราะตู่ไม่เคยใช้ทรูอะตู่ใช้ไมค์ใช้ เอ็น ที เนาะมาตลอดเลย สมัยตอนตอนโน้นตู่ใช้ของ เอ เอส เนาะของ เอ เอส เนี่ยใช่ศูนย์ แปด ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์ แปดเนี่ยตู่เบอร์ตู่ แล้วตู่ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นไมค์ตั้งแต่นั้นมาเลยเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เก้า สองเนาะทรูนี้เคยใช้ เอ่อเป็นแต่มันจะเป็นซิมของ เป็นของ ที คิว เอ็ม ที่ตู่ใช้โทรหาลูกค้าน่ะไม่เคยลงทะเบียนแล้ววันนี้ก็เลยเออแต่ก็ยังปล่อยผ่านแล้วจนวันนี้เราก็โทรไปถามที่เบอร์ call center อีกครั้งเนาะเป็นของ call center อ่ะของ True นะโทรไปเราก็บอกว่าเออเรา เราสนใจ คือเราก็ลงทะเบียนในแอปนะว่าสนใจจะใช้จะติดตั้งเน็ตบ้านอะไรเงี้ยพอเขาโทรมาตอนเช้าเลยนะก็ดีนะ service โทรมาตอนเช้าเออเพราะว่าเออเราสนใจจะติดตั้งไหมแล้วก็เลยถามว่าเออจะติดตั้งได้ไหมอะไรเงี้ยก็บอกเลขที่บัตรประชาชนไปเขาบอกว่ามันมียอดคงค้างอยู่ในระบบอะ ห้าพันกว่าบาทแต่เป็นเน็ตบ้านที่มันพ่วงกับซิมอะตู่ก็เลยถามว่าบ้านเลขที่อะไรมันก็บอกว่าเลขที่ที่เราอยู่ปัจจุบันนี่แหละ สองเจ็ดเจ็ดทับเก้านะหมู่สิบสี่ตำบลท่าวังทอง มันเป็นไปไม่ได้ที่ มันจะติดตั้งเป็นเบอร์ตู่เพราะว่ามันเป็นเบอร์พ่อไง แล้วถ้าเกิดว่ามัน ติด ค้างชำระมันก็ไม่เคยมีบิลส่งมาที่บ้านเลยนะทุกคน อันนี้มันเราก็ไม่รู้ว่าเราจะโทษใครดีอะแต่จะโทษลูกค้าคือโทษเราอะเนี่ยก็ไม่ผิดก็ไม่ก็ไม่ถูกถูกไหมเพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ใช้แล้วทำไมเราต้องจ่ายแบบเนี้ยตู่ก็เลยถามไปว่าเอ้า แล้วเบอร์ที่พ่วงอยู่เป็นเบอร์อะไรเพราะเพราะว่าตอนนี้ตู่โทรไปก็ยังติดนะเพราะว่าตอนนั้นน้องที่สาขาเขาให้มาตู่ก็โทรไปมันก็ไม่รับสายนะเบอร์ที่แปดแปดเก้าในเมื่อลูกค้าแจ้งความประสงค์ว่าลูกค้าไม่ได้ใช้เนี่ยทำไมทรูถึงไม่ปิดสัญญาณตู่ก็ยังงงนะแล้วก็ยังบอกตู่ว่าเออเนี่ย ค่าใช้จ่ายยังมีดอกเบี้ยแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเหมือนกับว่าเออเราไปไปใช้แหละแต่ว่าเราอะ เหมือนกับว่าเราทำไมทำไมถึงไม่เชื่อลูกค้าทำไมถึงคิดว่าเราจะใช้ แปลกนะอืมและและทำไมถึงคิดว่าเราจะต้องติด ไม่จ่ายแบบเนี้ยอืมเพราะว่าที่อยู่ที่ที่เขาแจ้งมามันเป็นเบอร์มันเป็นที่อยู่ของที่บ้านที่ตู่อยู่ทุกวันนี้เลย อืมชื่อก็เป็นชื่อปัจจุบันเลยแล้วซึ่งตู่ไม่เคยใช้ไง เน็ตบ้าน เนาะแล้วก็ พ่วงกับซิมตู่เข้าใจแหละ แต่มันคิดแต่ถ้าถ้าให้ตู่เดานะก็คือมีคนเอาเบอร์เอาเลขบัตรประชาชนเอาบัตรประชาชนตู่ไปเปิดใช้อืมตั้งนานมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอเรารู้ตัวเพิ่งรู้นะ <laughs> อันนี้ก็เพิ่งรู้ตัวนะเนี่ยว่าเออมีตัวเองมีมีแบ็คลิสต์มีมีบิลคงค้างอยู่ในระบบของ True อ่ะซึ่งเป็นเบอร์ที่เราไม่ได้ใช้แล้วต้องแล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นเป็นเบอร์เบอร์เบอร์โทรที่ยังโทรเข้าได้อยู่เลย แล้วเขาก็แนะนำตู่ว่าให้ ให้ตู่ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจแล้วเอาใบแจ้งความน่ะ ไปให้เขา เพื่อที่เขาอ่ะจะได้ส่งให้บริษัทสำนักงานใหญ่ดำเนินการให้นี่ผ่านมาแบบกี่ปีแล้วเนี่ย ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่ หกห้าเจ็ดแปดปีเนี่ยคือแบบ เฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ยตู่ก็ไม่เคยใช้นะอืมแล้วอยู่ๆเรามามันต้องมาเสีย อะไรอะมาติดหนี้แล้วก็ยังยังมีแบบ ยอดยอดที่ขึ้นเรื่อยๆแล้วยังไม่ไม่ได้ปิดด้วยนะ แบบเนี้ยตู่ก็เลยคิดว่าแบบแล้วความปลอดภัยของข้อมูลลูกค้านี่มันอยู่ตรงไหนวะถามว่าเคยลงทะเบียนไหมก็ลงทะเบียนสิก็คือถ้าเป็นซิมที่ซื้อให้ลูกอ่ะตู่ก็จะลงทะเบียนอยู่แล้วแล้วเน็ตที่บ้านอ่ะที่บ้านที่ใช้อยู่ยุ ทุกวันเนี้ยนะ ก็เป็นชื่อของพ่อเนาะ เป็นเป็นรายเดือนด้วยแล้วก็เป็นลูกค้าประวัติดีด้วยคือจ่ายทุกครั้งทุกวันทุก ทั้งทั้งที่แบบ จ่ายจ่ายจ่ายทุกเดือนแหละไม่มีติดไม่มีค้างอ่ะ แปดเก้าเดือนแล้วแล้วก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวจะยกเลิกละของทรูจะไม่ใช้ละ เออเปลี่ยน คือยอมให้แบบเดี๋ยวจะไปคุยกับที่บ้านก่อนเพราะว่าตอนนั้นก็บอกพ่อว่าเออให้ให้รื้ออันเดิมออกไม่ไม่ใช้ละทีบอร์ดแบน ตั้งใจว่าจะใช้ทรูแต่รู้สึกผิดหวังกับทรูมากหลายครั้งและบ่อยมากด้วยฐานข้อมูลลูกฐานข้อมูลลูกค้าเนี่ยคือแบบในเมื่อลูกค้าเป็นคนถามนะคุณก็ถามเยอะนะถามโน่นถามนี่ในเมื่อลูกค้าเป็นคนบอกเองว่าเลขบัตรประชาชนอะไรคุณก็คุณก็ไม่สามารถจะบอกลูกค้าได้ว่าเออเนี่ยลูกค้าติดตั้งอะไรยังไง ติดตั้งเมื่อไหร่ใครเป็นคนติดตั้งอะไรแล้วก็ คือหลักฐานอะมีไหมที่ว่าลูกค้าเป็นคนเซ็นสัญญาอะไรของคุณอะแล้วก็เบอร์โทรในเมื่อลูกค้าบอกว่าไม่ได้ใช้เนี่ย คุณมีแนวทางแก้ไขยังไงก็ไม่มีนะเขาก็บอก ตัวตัวอัดเสียงไว้ด้วยนะเพราะว่ามันก็คือบันทึกบันทึกไว้ก็คือแบบไว้ไอ ไว้เป็นหลักฐานแหละเพราะว่าเราต้องไปแจ้งความใช่ไหมคุณบอกให้เราไปแจ้งความเนี่ยเราก็ต้องเอ่อเปิดให้เจ้าหน้าที่ฟังว่าคุณแนะนำเรายังไงเนาะอันเนี้ยตู่ก็แบบงงมากเลยนะแบบ เงินห้าพันเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะแต่มันก็เยอะสำหรับคนที่ มันเสียความรู้สึกอะนึกออกไหมเออเน็ตบ้านห้าร้อยแล้วอีกสี่พันกว่าบาทมันคืออะไร ก็บอกว่าเป็นค่าอะไรนะ ที่ผูกกับอีกเบอร์นึงเนี่ยซึ่งไม่สามารถจะบอกได้อะไรเงี้ยความลับอะไรนักหนาเออในเมื่อเป็นข้อมูลของลูกค้าลูกค้าโทรไปเองอะ แล้วในขณะที่แบบ ใครก็ไม่รู้มิจฉาชีพคนอื่นอะไรเอาของเอาเอาเอาฐานข้อมูลของเราไปใช้เนี่ย ทำไมถึงแบบ ทำไมมันยากจังเลยอ่ะอืมแล้วก็แบบ ห้าพันกว่าบาทนี่นะตอนนี้ตู่ยังไม่ได้ไปแจ้งความนะเพราะว่ามันก็ยังไม่ค่อยชัดเจนใช่ไหมเพราะว่าเราก็ต้องถามเธอให้ชัดเจนก่อนว่ามันงี้งี้งี้จริงไหมแล้วถ้าเราไปแจ้งความอ่ะ ไม่ใช่ว่าไปแจ้งความมั่วไปหมดแล้วไม่เป็นความจริงอ่ะเออแล้วก็เดี๋ยวต้องโดนแจ้งความเท็จอีกเงี้ยมันมันไม่ อ้าวไม่มันไม่ใช่อ่ะอืมถูกไหมอันเนี้ย เบอร์นั้นน่ะเราไม่เคยใช้ที่ลงท้ายด้วยแปดแปดเก้าอะไรอ่ะนิชาภัทรปาปวนอ่ะไม่มีนะ แล้วไม่เคยใช้รายเดือนของทรูด้วย เน็ตบ้านแล้วไม่เคยเอาบัตรประชาชนของตัวเองให้คนอื่นไปเปิดด้วย เพราะว่าไม่ชอบอยู่แล้ว เออเรื่องแบบนี้แล้วก็จะบอกลูกค้าตลอดบอกลูกค้าตลอดด้วย เอกสารลูกค้าห้ามให้เอาไปห้ามใครเอาไปใช้เพราะว่าเราเนี่ย ก็พูดเรื่องนี้มาตลอดเห็นไหมสุดท้ายก็เป็นก็ตกที่เราอีกละ เนี่ย เออเดี๋ยวจะต้อง ไปโทรไปถามอีกทีเนาะบริการหลังการขายนะเขาบอกให้เราโทรไป service หลังการขายก็โอเคเดี๋ยวจะโทรไปเนาะแล้วก็จะยกเลิกทรูที่บ้าน จะเปลี่ยนเป็น เอ เอส เปลี่ยนเป็นอะไรก็แล้วแต่ จะมาให้เขามารื้อออกไปเลย อืม